จรศักดิ์ขจรศักดิ์ประดิษฐานคนทำงานแกร่งกล้าตัวจริง ไม่เคยละทิ้งประชาชนในยามเดือดร้อน
สวัสดีครับวันนี้กลุ่มยุทธศาสตร์ชาตินะครับเราได้ลงพื้นที่จังหวัดอ่างทองนะครับ สิ่งที่เรามาทำกิจกรรมวันนี้ก็คือมาสร้างห้องน้ำนะครับสร้างห้องสุขาให้กับน้องๆโรงเรียนวัดลุงนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับแล้วก็กิจกรรมวันนี้นะครับก็คือ1มาเปิดโรงทานนะครับแล้วก็มาแจกทุน
ครับ
นะครับมาแจกทุนให้กับนักเรียนนะครับ175 ทุน
อืมครับ
นะครับ นั่นก็คือ
ทุนละเท่าไหร่ครับอันนี้ทุนเท่าไหร่
วันนี้ทุนละ
ทุนละ 500 บาท
500 บาท
ทีนี้พอเราตั้งเป็นเรามอบทุนการศึกษาแล้วเนี่ยเราตั้งเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นกองผ้าป่า
นะครับ ครับ
เพื่อทุนการศึกษาวันนี้เราได้รับเงินอีกเท่าไหร่นะครับหัวหน้า
ครับ
110,900 บาท
10,900 บาท
1,900 บาท
ไม่ได้บอกหวยนะครับ
ครับ
<laughs> นะครับการที่เราได้ลงพื้นที่วันนี้นะครับก็กลุ่มยุทธศาสตร์ชาตินะครับผมในฐานะหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์ชาตินะครับร่วมกับวัดลาดประเขานะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธานะครับมาร่วมบุญกันนะครับเหตุการณ์วันนี้ถึงเกิดขึ้นนะครับเมื่อสักครู่นะครับช่วงเช้าเนี่ยเรามีกิจกรรมตั้งแต่8 โมงเช้านะครับ8 โมงเช้าถึงเที่ยง
ครับ
นะครับอยู่ที่โรงเรียนวัดลุงนะครับ
ถึงเที่ยงครับ
ครับ
ก็ทำกิจกรรมเสร็จพวกเรานะครับกลุ่มยุทธศาสตร์ชาตินะครับเราก็ถือว่าถือโอกาสมาท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ครับ
อ่าใช่ครับ
มาท่องเที่ยวด้วยแล้วก็สอบถามจากท่านอาจารย์ท่านผอ.โรงเรียนนะครับว่าแถวนี้มีตรงไหนสถานที่ท่องเที่ยวบ้างนะครับ
อืมครับ ครับ
แถวนี้มีเยอะครับมีวัดหลายวัดนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ ท่านผอ.แนะนำบอกว่าให้มาที่วัดม่วงนะครับเป็นวัดพระใหญ่นะครับแล้วก็
อื ม
เป็นพระองค์ใหญ่นะครับที่สุดในประเทศไทยด้วย
ครับโอ้โฮ
ใช่
นะครับ
สวยงาม
ครับใช่
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนนะครับมาสักการะนะครับก็อยากจะเรียนเชิญให้พ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าเกิดผ่านมาแถวนี้เนาะ
มากถ้า ครับ
ครับ
ก็ให้มาเที่ยวเหมือนพวกเรานะครับ
อืม
กระจายรายได้นะครับถือว่ามากระจายรายได้วันนี้เราก็มาแวะทานกาแฟกันนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
แวะทานกาแฟที่
ชื่อร้านอะไรนะครับเมื่อกี้ที่เราแวะเข้ามา
มะขามคาเฟ่
มะขามคาเฟ
อ่าครับคาเฟ่
โอ้โหบรรยากาศดูครับท้องทุ่งนานะครับที่พวกเรามานั่งคุยกันนะครับตอนนี้นะครับทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับต้องการนักท่องเที่ยวนะครับ
เห็นไหมครับ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะไปช่วยกันในช่วงของวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้
ครับ
ครับ
นะครับก็อยากที่จะให้เลขาได้คุยบ้างว่าวัน
ใช่
ครับ
นี้มาเห็นอะไรบ้างนะครับ
โอ้วันนี้ ตั้งแต่ที่เราได้เข้ามาโรงเรียนนะครับก็ที่โรงเรียนวัดลุงนะครับก็ได้คุยกับท่านผอโรงเรียนนะครับท่านก็เพิ่งย้ายเข้ามาเอง
อ๋อครับ
เมื่อเดือนมีนานี่เองครับ
อืมครับผอวาสนาผอวาสนา
ใช่ชื่อผอวาสนาครับก็
ครับ
ท่านเป็นคนเขาเรียกเป็นคนที่ มีความสามารถเป็นนักพัฒนาคนหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ครับครับ
พอได้คุยกับท่านได้สัมภาษณ์ท่านเนี่ยท่านก็บอกว่าโรงเรียนเนี่ยโดนปล่อยแบบให้ครูดูแลกันเองมานาน
อื
อืม
แล้วไม่มีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำโรงอาหาร
ม อืม
ก็เสื่อมโทรมกันไปตามระยะเวลาใช่ไหมฮะแล้วไม่มีการพัฒนาแต่พอวาสนาเข้ามานะครับ
ครับ
อืมครับ
ก็ได้มีการดิ้นรนนะครับของงบจากหน่วยงานของรัฐต่างๆแล้วก็หน่วยงานของจิตอาสาภายนอกด้วย
อืมอืม
อืม
ทั้งนี้นั้นก็คือมีกลุ่มเราเข้าไปด้วยนะครับจึง
ครับ
ได้เขาเรียกว่าได้ มีการร่วมกันของการของจิตอาสา
ครับ
ที่มาช่วยกันบริจาคนะครับแล้วก็มาทำกิจกรรมดีๆให้กับโรงเรียนวัดลุงด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากวิกฤตโควิดนะครับ ที่รายได้จากการท่องเที่ยวที่มันซบเซาลงนะครับ ตอนนี้คนเริ่มที่จะมาท่องเที่ยวกันแล้ว อย่างที่นี่ก็คือที่หนึ่งเหมือนกันที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คือวัด
ครับ
อ่า
ม่วงนะครับ
ครับ
ใครมาอ่างทองถ้าไม่มากราบสักการะหลวงพ่อใหญ่ที่วัดม่วงถือว่ามาไม่ถึง
ครับ
ยังไม่ถึง
อืม
นะครับ
อ่างทองนะ
ไม่ถึงอ่างทองแน่นอนครับผม
ใช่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 
ก็อย่างที่บอกไปครับว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผอ.วาสนาด้วยนะครับที่ได้ให้เรามาเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นจิตอาสามาช่วยเหลือให้กับโรงเรียนวัดลุงด้วยนะครับ
ครับโอเคต่อไปก็
ครับ สุดยอดมากเลย
อยากที่จะฟัง
ครับ
ผอ.กลุ่มยุทธศาสตร์ชาตินะครับคุณสุริยนต์มีอะไรที่จะ
อืม ครับ
เพิ่มเติมจากกิจกรรมบ้างครับ
ครับ ครับก็ยินดีครับ ก็ วันนี้นะครับเราได้มีการเข้ามาทำจิตอาสานอกกรุงเทพมหานคร
นอกพื้นที่ครับ
นะครับ มาที่โรงเรียนวัดรุ้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัด อ่างทอง
ครับ
นะครับผมได้เข้ามาวันนี้เนี่ยมันมีความย้อนนึกถึงระบบการศึกษาบ้านเรา
ครับ
นะครับผมเห็นโรงเรียนแล้วเนี่ยนะครับเราเห็นเด็กนักเรียนแล้วเนี่ยคือเด็กนักเรียนเนี่ยของเราไม่แพ้ใครแน่แต่เรื่องระบบระเบียบเรื่องการศึกษาเรื่องของงบประมาณ
ครับ
ในการที่จะสร้างเด็กเนี่ยผมค่อนข้างที่จะน่าห่วง
ครับ
นะครับ ผมเชื่อว่านี่ขนาดอยู่ที่ใกล้กรุงเทพนะครับถ้าเกิดว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ ห่างไกลไปอีกอย่างเช่นภาคอีสานนะครับ
ครับ
ครับ
สภาพของโรงเรียนหรือนักเรียนคงจะแย่กว่านี้
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ในฐานะที่เรากำลังจะเข้ามาทำงานการเมืองเนี่ยผมเองก็อยากจะฝากพวกเราทุกคนนะครับเรื่องของให้เล็งเห็นถึงการศึกษาของชาติ
ครับ ครับ
นะครับ วันนี้ก็ประทับใจหลายอย่างนะครับวันนี้เราก็ได้มาเที่ยวนะครับอ่างทองเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับอย่างเช่น วัดขุนอินทร์ประมูลซึ่งเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกัน นะครับ ก็เรื่องสถานที่ตอนนี้ก็ชวนเชิญนะครับชวนเชิญให้
ครับ
พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆในกลุ่มยุทธศาสตร์ชาติของเราหรือว่า ประชาชนทั่วไปได้มาเที่ยวไทยเขาเรียกว่าคนไทยเที่ยวไทย
เที่ยวไทย
นะครับปัจจุบันนี้นะครับ การท่องเที่ยวเนี่ยมันจะทำให้ ฟื้นเศรษฐกิจขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง
อ่าใช่
นะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็ประทับใจอย่างที่นี่แหละครับ
ครับผม
ครับ
ก็ในส่วนของวันนี้นะครับยุทธศาสตร์ชาตินะครับเรามา สร้างห้องน้ำนะครับแล้วก็วันนี้ก็มามอบนะครับมามอบให้มอบห้องน้ำให้กับ
ครับ
น้องๆนะครับโรงเรียนวัดลุงจังหวัดอ่างทองนะครับจากการที่เราได้มาแล้วก็เราได้สัมผัสนะครับครั้งแรกเราเลยนะครับมาปุ๊บเนี่ย ทั้งคณะครูแล้วก็เด็กนะครับยิ้มยินดีต้อนรับ
เด็กนะเด็กนักเรียน
พวกเรามากนะครับเรา
ครับ
ตั้งแต่เช้า
รู้สึกว่าเรารู้สึกดีใจตั้งแต่นะครับได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็ได้คุยกับน้องๆนะครับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายก็บอกว่าห้องน้ำเมื่อก่อนเนี่ยเป็นห้องน้ำที่ผุพังแล้วก็ชำรุดเสียหาย
ใช่ครับ
แล้วก็น้องๆเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยเรียนม.2 ม.3 ก็บอกว่าบางทีเนี่ยประตูเนี่ย
ครับ
ผลักไป
อืม
ไม่ปลอดภัย
นะครับ ไม่ปลอดภัยนะครับมีรูมีโน่นมีนี่นะครับแล้วก็ห้องน้ำก็ตันนะครับจากการที่เราได้คุยกับน้องบอกว่าจากการที่เขาได้ห้องน้ำที่ใหม่นะ
อืม
อืม
ครับจากกลุ่มยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็พี่น้องผู้มีจิตศรัทธานะครับร่วมกับวัดลาดประเขานะครับด้วยบารมีของพระอาจารย์
ครับ
ครับ
นะครับวัดลาดประเขานะครับพระมหาเขมนันท์ที่ทำให้
อืมอา ใช่
มีวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ที่มีวันนี้นะครับ
ใช่ ใช่
นั้นก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
เด็กๆดีใจมากครับ
อือฮึ
ในส่วนของผอ.นะครับผอ.โรงเรียนพูดทุกครั้งน้ำตาซึมทุกครั้งนะครับกับสิ่งที่เราได้คุย
อืม
ใช่ใช่
ถามนะครับนั่นก็คือเป็นความประทับใจที่พวกเราเนี่ยนะครับในฐานะผมเนี่ยที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม
ครับ
ทำความดีแล้วเห็นว่าความดีนั้น มันประเสริฐนะครับเห็นด้วยจากแนว
ครับ อืม
ด้วยจาก
แววตาอืม
แววตานะครับจากเด็กนักเรียนนะครับ
ครับ อืม
จากผอ.
ครับ
แล้วก็จากพี่น้องประชาชนด้วยวันนี้พี่น้อง
ใช่ครับ
อืม
ประชาชน บริเวณใกล้เคียงวัด โรงเรียนนะโรงเรียนวัดลุงนะครับมาต้อนรับเราอย่างอบอุ่นนะครับ
อา ใช่
วันนี้มาต้อนรับเราอย่างอบอุ่น
ใช่
นี่แหละครับก็สิ่งหนึ่งที่กลุ่มยุทธศาสตร์ชาตินะครับเราเป็นจิตอาสา
อืม
ครับ
นะครับจิตอาสาที่เราทำอย่างต่อเนื่องนะครับเราทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำต่อไปนะครับ
ขจรศักดิ์ขจรศักดิ์ประดิษฐานคนทำงานแกร่งกล้าตัวจริง ไม่เคยละทิ้งประชาชนในยามเดือดร้อน